เป็นคลัตช์สมัยใหม่แล้วลองพี่เหยียบดูหน่อยฮะ
อ่าตอนนี้ก็
อันนี้คิดว่าผู้หญิงน่าจะขับได้ไหมพี่
ได้ได้
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่อะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
พี่หนึ่งครับอันนี้ปกติพี่ใช้รถระยองป่ะครับ
ครับผม อ่าครับผม
วันนี้มาทำอะไรพี่
อ่าวันนี้มาเปลี่ยนคลัตช์ครับ
เป็นคลัตช์รถพี่เป็นรถ
อ่าวิโก้ครับวิโก้
วีโก้เป็นวีโก้เนาะ
ครับ
ทำไมมาเปลี่ยนพี่ตอนนี้มันมีปัญหาอะไร
ก็มันก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ
มันจะหมดอยู่แล้ว
อ่าวิ่งมาประมาณก็เก้าหมื่นก็หมื่นโลแหละแต่มันเหลือเยอะอยู่แต่เราอยากเปลี่ยนไว้
ใช่ไหมรถพี่มี
อ่า
remap มีอะไรมายังครับ
ก็มีตัวนี้มีกล่องทั้งดันทั้งยกอยู่
อ๋อมีกล่องมีดันยกมาแล้วคลัตช์เดิมก็เริ่มจะจับไม่ค่อยอยู่แล้ววันนี้มาเปลี่ยนเป็นสิบสองก้อน
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ทองแดงเดี๋ยวยังไงผมลองให้พี่ลองเหยียบดูหน่อยว่ามันอ่านุ่มแข็งต่างกับของเดิมไหมปกติอ่าที่มันเป็นรถคลัตช์ทองแดงเนี่ยมันจะต้องแข็งนะพี่นะปกติที่เราเคยใส่ใส่กันมาเนาะอันนี้เป็นคลัตช์สมัยใหม่แล้วลองพี่เหยียบดูหน่อยฮะ
ได้ได้ได้ ครับครับ ใช่ครับ อ่าตอนนี้ก็จะ อ่าค่อนข้างจะอ่าตึงขึ้นมากกว่าเดิมหน่อยนึงเนาะตึงขึ้นมากกว่าเดิมหน่อยนึงอ่าเพราะมันเป็นคลัตช์ทองแดงมันก็เป็นปกติแล้วแต่ว่ามันก็นิ่มกว่ารุ่นรุ่นก่อนๆ
อ่า อ่า
อ่ารุ่นก่อนน่าจะแข็งกว่านี้
อ่าใช่
โอเคครับ
อันนี้คิดว่าผู้หญิงน่าจะขับได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
ได้นะ
ครับ
นี่นะครับผมเวลาใช้งานในเมืองในเมืองหรือว่ารถติดอย่างนี้มันก็ดีกว่าแบบแข็งๆเมื่อก่อนนะพี่เนาะ
อ่าครับผม
แล้วก็รองรับบูทได้ถึงสี่สิบห้าสิบปอนด์เลยอันนี้สำหรับรถที่ใส่กล่องหรือว่า
โอ้ ครับผม
remap อะไรมาแล้วอย่างนี้รองรับแน่นอนนะครับผมโอเคพี่ยังไงขอบคุณพี่มากๆครับคลิปนี้ครับ
ได้ครับ ครับ ครับ
ที่มารีวิวให้ได้ฟังเผื่อเพื่อนๆที่สนใจตัวนี้จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผมอันนี้อยู่ในวีโก้นะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยคลัตช์อ่าคลัตช์ซิ่งแต่นุ่มแบบนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมตัวนี้เป็นเรเทคสิบสองก้อนนะครับผมบริการอ่าปรับไฟเบนให้ล้างหัวหมูให้นะครับเช็คให้ให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืนกดคลัตช์หรือว่าลูกปืนปลายเกียร์ครับเช็คให้หมดเลยครับ นะฮะฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับงานยกคลัตช์นะครับผม T.O.D Service ไม้ครับสอบบริการสำหรับรถอัปเกรดโดยตรงยินดีให้บริการนะครับสวัสดีครับ